สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้าน ท่านที่เป็นอสมอสสทั่วประเทศฟังข่าวนี้ครับอสมนะครับธ.ก.ส.ให้ยืม 50,000 เริ่ม 9 กันยายน 67 นี้นะครับ อันนี้เป็นสินเชื่อตัวใหม่นะครับเขาเรียกว่าสินเชื่อเงินด่วนคนดีอสมกึ่งแสน และอสส สินเชื่อตัวนี้ มีท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นอสมถามว่าคนยืมไปแล้ว 20,000 ยืมได้อีกไหม ยืมได้ครับ คนที่ยืมไปแล้ว 20,000 นี่แหละเขาให้ยืมสัญญาเขาให้ยืมเงินสินเชื่อตัวนี้นะครับ คือ สินเชื่อตัวนี้เขาเรียกว่าสินเชื่อ เงินด่วนคนดีอสมกึ่งแสนและอสสนี่ มันเป็นสินเชื่อสำหรับ พี่น้องอสมรายใดที่เคยกู้ 20,000 ไปแล้ว และเป็นผู้ชำระหนี้ดีนะครับ ใครเป็นผู้ชำระหนี้ดี นี่แหละเขาจึงให้กู้ 50,000 นะครับ เสร็จแล้วพอกู้ 50,000 รู้สึกจะตัดหนี้เก่าที่เคยกู้ไปแล้วด้วยจะเหลือไป 30,000 กว่าทำนองนี้นะครับ นี่แหละเขาให้เริ่มกู้ได้ 9 กันยายน 2567 เป็นต้นไป และหมดเขต 31 มีนาคม 2569 นะครับ สรุปแล้ว คนที่จะกู้ก็คือคนที่เคยยืม 20,000 ไปแล้วและชำระหนี้ดีนะครับ โดยมีเงื่อนไข ถ้าใครเพิ่งกู้ไปใหม่ๆยังกู้ไม่ได้นะครับเช่นใครเพิ่งกู้ 20,000 ไปเพิ่งชำระหนี้ได้งวดเดียวเพิ่งชำระหนี้ได้2งวดทำนองนี้อันนี้ยังกู้ไม่ได้ ใครที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดีไปแล้ว 20,000 ต้องชำระหนี้ผ่านไป4งวดก่อน จึงไปขอกู้สินเชื่อตัวนี้ได้นะครับก็จะได้ 50,000 ครับ อย่าลืมนะครับว่าหักหนี้เก่าด้วยเขาจะให้ท่านเป็นหนี้เพียง 50,000 เคยกู้ไปแล้ว2ไปยืมใหม่5ต้องหักหนี้เก่า2นะครับทำนองนี้นะครับ กติกานะครับชำระ เดือนละ600 123 เดือนนะครับ ดอกเบี้ย 0.67% ต่อเดือนหรือ 8% ต่อปีนะครับ ทีนี้กำหนดอายุด้วยนะครับต้องอายุ 20 ปีขึ้นไป อายุไม่เกิน 75 ปีนะครับ ใช้ผู้ค้ำ2คนนะครับ ผู้ค้ำคนที่1ก็คือผู้ค้ำที่เคยค้ำท่านกู้ 20,000 นั่นแหละคนแรกคนที่2ก็หาเพิ่ม การหาเพิ่มก็ต้องหาคนที่เคยกู้สินเชื่อเงินด่วนคนดี 20,000 มาแล้วนะครับเอาใช้ผู้ค้ำ2คนนะครับ กติกาอื่นๆก็เหมือนกับ สินเชื่อเงินด่วนคนดี 20,000 นี่แหละครับแต่กติกาที่แปลกไป กว่าเดิมก็คือ ใช้ผู้ค้ำ2คนและ อายุไม่เกิน75ปีนะครับ และต้องเป็นผู้ชำระหนี้ดีติดต่อกันมาแล้วอย่างน้อย4งวดนะครับ สรุปคนยืมไปแล้ว 20,000 ต้องชำระหนี้ผ่านไป4งวดก็ไปขอกู้ใหม่ได้ ใครชำระหนี้ยังไม่ถึง4งวด ต้องรอให้ครบ4งวดก่อนจึงไปขอกู้ใหม่ได้ใครที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์เริ่มขอกู้ได้9 กันยายน 2567 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนพี่น้องอสมรายใดยังไม่เคยกู้ 20,000 มาก่อนเลย จะไปกู้ 50,000 เลยไม่ได้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยกู้ 20,000 มาก่อน ท่านต้องติดต่อกู้ 20,000 ไปก่อนนะครับท่านต้องติดต่อกู้ 20,000 ไปก่อนเมื่อท่านกู้ 20,000 ไปก่อนแล้วท่านชำระหนี้ดีติดต่อกัน4งวดค่อยไปขอกู้ใหม่ 50,000 นะครับกติกาเป็นอย่างนั้นนะครับนี่คือสินเชื่อเงินด่วนคนดีอสมกึ่งแสนและอสส เริ่มกู้9 กันยายน 2567 นี้นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็มาพูดให้ฟังก่อนนอน31 สิงหาคม 2567 ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ